โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OCC TV นะครับวันนี้ผมก็มาแจกบวกสอนลง แอดออน One Piece นะครับ ก็มีคนขอมาเยอะมากนะครับว่าอยากให้ผมเนี่ยแจก แอดออน One Piece หน่อยครับเป็นเวอร์ชัน วี สิบเจ็ด นะที่ที่คนขอมาครับเพราะว่าเขาเพิ่งทำการอัปเดตใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมารีวิวการอัปเดตแบบคร่าวๆแล้วกันนะสำหรับแอดออนนี้นะฮะ ก็ของทุกอย่างเนี่ยมันก็จะเพิ่มมาตรงนี้เลยนะ นี่ฮะนี่เต็มเลยนี่ฮะเหมือนเดิมเลยนะ เพราะว่าผมเคยรีวิวแบบไปเยอะมากๆเลยนะสำหรับแอดออน One Piece นะเนี่ย ของอัปเดต ก็จะมีไม่มากนะแต่ว่าของทั้งหมดนี่คือเยอะจริงๆนะฮะสามารถเอาไปใช้ชีวิตรอดได้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มอย่างแรกนะครับที่อัปเดตมานะก็คือเป็น ผลปีศาจนั่นเองนะครับ โอเคเราก็มาดู ผลแรกเลยนะที่เขาทำการอัปเดตเข้ามานะฮะก็คือเป็นผลหายตัวนั่นเองนะฮะ ก็เดี๋ยวผมก็จะทำการกินเลยฮะ โอเค เมื่อทำการกินแล้วมันก็จะแบบเวียนหัวแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะปรับมุมมองให้ดูแล้วกันนะ เนี่ยแบบนี้เลย ก็วิธีใช้ skill นะฮะก็มันจะมีขึ้นมาตัวนี้เลยก็คือเป็นการหายตัวนั่นเองนะฮะโอ้โหฝนตกพอดีเลยอะ โอเคแป๊บนะฮะปึ๊บโอเค ก็กดไปเลยครับปึ๊บ มันก็จะหายตัวแบบนี้เลยนะฮะ คือมันจะเป็นแบบเหมือนว่าเรากินน้ำยาหายตัวเลยนะฮะคือ เวลาเราถือดาบอะไรเงี้ยมันก็ยังมองเห็นนะครับนี่ เห็นไหมแบบนี้เลยนะ หรือว่าเราจะใส่เกราะเนี่ยมันก็ สามารถมองเห็นนะฮะนี่ ประมาณนี้เลย คือเป็นผลเหมือนแบบดีมากๆเลยนะคือแบบไม่มีเวลาจำกัดด้วยนะคือมันจะดีมากเลยแล้วว่า แบบว่าเราจะใช้แบบ ยังไงก็ได้นะเราจะกลับเป็นเหมือนเดิมก็ได้นะปึ๊บ แบบนี้เลยเห็นไหมคือสะดวกมากๆเลยนะสำหรับผลหายตัวนะฮะ ปึ๊บนี่ฮะเห็นไหม ก็ประมาณนี้เลยฮะคือ ง่ายมากๆเลยถ้าได้แบบผลปีศาจแบบหายตัวมาใช้ชีวิตแบบง่ายมาก ประมาณนี้เลยนะฮะสำหรับผลหายตัวก็ไม่มีอะไรมากนะ โอเคถ้าเราจะล้าง skill นะฮะก็เอาผล reset มาฮะนี่ ก็กินเข้าไปปุ๊บมันก็จะหายแบบนี้เลยนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูผลต่อไปนะฮะก็จะเป็นผล เอ่อผลนี้คือผมชอบมากเลยตอนเด็กๆเออผมดูบ่อยมากนะ นะก็คือเป็นผลของ อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นผลเอ่ยเฉยอ่ะเออผมจะเรียกว่าผลเอ่ยเฉยแล้วกันนะ ที่มันทำให้แบบทุกคนแบบเอ่อ slow อะไรเงี้ยฮะ เออ ผมชอบมากเลยมันเป็นของไอ้นั่นนะผมก็จำชื่อไม่ได้นะ เออโอเคเดี๋ยวเราลองกินดูฮะโอเคเมื่อกี้ผมกินผิดผลนะฮะก็คือ ผมหยิบผลของรูบินมานะฮะก็ต้องขอขออภัยด้วยนะผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึงนะฮะนี่มันเป็นผลอย่างนี้นะนี่หน้าตาเป็นอย่างนี้นะฮะ คือเมื่อกี้ผมหยิบหยิบมาผิดนะฮะเออ โอเคกินใหม่แล้วกันฮะ ปึ๊บ มันก็จะมีแค่หนึ่ง skill อยู่นะสำหรับผลนี่ฮะ ผมจะเรียกว่าผลเฉยๆแล้วกันเนาะ โอเค ก็ skill ไม่มีอะไรมากเลยนะฮะ ก็คือทำให้คนอื่นเนี่ยแบบ slow นะฮะ นี่ฮะ ประมาณนี้เลย คือเอฟเฟกต์มันสวยนะ เนี่ย มันเหมือนในอนิเมะมากๆเลยนะ ถ้าใครเคยดูอะ เนี่ยฮะ คือมันจะเฉื่อย คือเขาเขียนไว้ว่ามันจะแบบ เฉยๆแบบประมาณ สามสิบ วิ เออ slow สามสิบ วิ เนี่ย skill คือมันสวยมากๆเลย ผมชอบมากๆเลยนะนี่ฮะ ประมาณนี้เลย นี่โคตรเท่ฮะ ก็มันจะ slow สามสิบ วินะฮะ ก็ skill มีประมาณนี้ฮะสำหรับผล เอ้ยเฉยนะ คือผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าผลอะไรนะ โอเค ต่อไปฮะ เดี๋ยวเราไปดูอัปเดตต่อไปเลย อัปเดตต่อไปนะฮะ ก็จะเป็นส่วนของเป็นกล่องนะฮะ นี่เป็นกล่อง มันจะทำการ drop กล่องที่เอ่อเอาไว้แบบสุ่มผลปีศาจนะ คือจะ drop ในเรือที่เล็กนะฮะ เออ เป็นเรือ เออ เล็กอ่ะ เออ ประมาณนั้นแหละ เออ ผมจะอธิบายก็ไม่ถูกเหมือนกันนะ โอเค ก็นี่ฮะ ถ้าเราเป็นได้อ่า เราเจอกล่องนะ แล้วถ้าเราทุบอ่ะ มันจะมีผลปีศาจนะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะลอง เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอฆ่าพวกนี้ก่อนฮะ พวก monster คือมันเกิดเยอะมากๆเลยนะ แล้วก็ลองวาง ถ้าเราเจอแบบกล่องนี้ฮะ เราเราทำการเนี่ยตีเนี่ย มันจะได้เป็นผลปีศาจนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองตีดูนะ คือค่อนข้างที่จะตีช้านะ โอเค นี่ฮะ เห็นไหมมันก็จะ drop ผลปีศาจออกมาแบบนี้เลยนะ คือค่อนข้างที่จะดีฮะ เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยมันไม่มีนะสำหรับกล่อง drop ผลปีศาจนะฮะ ก็มีประมาณนี้เลยนะ คือค่อนข้างที่จะดีมาก โอเคครับ ก็มาดูอัปเดตสุดท้ายนะ ก็จะเป็นการอัปเดตของตัวละครฮะ คือจะเป็นความสามารถของตัวละครนะ คือมันจะทำให้เหมือนในอันนี้มากขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูเลยครับว่าจะเป็นยังไงนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูตัวแรกก่อนเลยฮะ ก็จะเป็นมาโก้นะฮะ เออ มาโก้ นี่เลย ประมาณนี้ฮะ ก็เดี๋ยวเราจะลองเป็น Survival ดูนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวผมก็จะลองทำการตี อ่า มาโก้ดูนะฮะ นี่ฮะ เห็นไหมเวลาเขาโจมตีเราเนี่ย เขาจะแปลงร่างแบบเป็นเนี่ยนกฟีนิกซ์เลยนะฮะ คือจะเหมือนในแอนิเมชัน เออ ในอนิเมะ เออ แล้วก็มีแอนิเมชันที่ค่อนข้างที่จะสมจริงนะเนี่ยเห็นไหม นี่เขาจะโจมตีแบบนี้เลยนะฮะ คือค่อนข้างที่จะเท่มากนะ นี่มาโก้ อ่า โคตรเฟี้ยวนะฮะ ก็ประมาณนี้เลย แล้วก็ตัวต่อไปฮะก็จะเป็นอาคาอินุนะฮะ อาคาอินุ ปึ๊บ เนี่ย นี่เห็นไหมเวลาเรา อ่า ยังไง เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเขาไม่โจมตีผมอะ เออ ก็เขาไม่โจมตีผมนะ ก็แปลกๆนะฮะ ปกติมันจะโจมตีผมนี่ เอ้ย เขาไม่โจมตีผมเฉยเลย ก็ ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะฮะ คือมันไม่โจมตีผมอะ ก็ ผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึงนะฮะ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกัน โอเค เดี๋ยวเราลองหนวดขาวดูฮะ จะเป็นไง เขาจะตีผมหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจนะ จะลองดูนะฮะ จุ๊บ นี่ฮะเขาตีผมด้วยนี่ฮะประมาณนี้เลยเดี๋ยวคอยดูฮะเขาจะใช้แบบพลังความสามารถของผลปีศาจของเขานะ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะลงมาทุบผมเฉยเลย เออแต่ทำไมเขาไม่ใช้ผลเอ่อพลังของเขาอะ เออ ปกติมันจะใช้นะฮะแต่ว่าทำไมนะ อาจจะต้องแบบรอเวลาก็ได้นะฮะ เดี๋ยวผมลองใหม่อีกที นี่ฮะผมจะลองตีเขาดูฮะ แต่ว่าเขาไม่ใช่ผลปีศาจกับผมเลยอะเขาจะใช้แต่อาวุธของเขาอะ เออจริงๆเขาจะใช้แบบเอ่อพลัง ผลของอ่าผลปีศาจของเขานะ แต่ว่าทำไมไม่ใช้นะผมก็ อืมสงสัยนะฮะ ก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยไปลองเล่นเองนะว่า อ่ามันจะเป็นยังไงบ้างหรือว่ามีอัปเดตอะไรบ้างฮะก็ลองไปเล่นดูฮะ ก็ผมก็จะมารีวิวคร่าวๆแค่นี้ฮะ ก็อาจจะรีวิวไม่ละเอียดนะฮะเพราะว่า ผมก็รีวิวไม่ค่อยเก่งนะฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกันฮะ โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลาไปเพียงเท่านี้แล้วกัน